สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆจ้ะเสาร์วันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกสี่จ้ะพี่น้อง ตอนแรกว่าไทยพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะฝนตกเบิ่งสภาพชีวิตเห็ดเปียกเบิดจ้ะ มาหอก็ ถ่ายคลิปแป๊บเดียวจ้ะ อันนี้ก็ฝนก็นำมาอย่างคักเลยจ้ะ จ้า เห็ดก็ออกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็ไต่มาแล้วแน่แล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะได้หลายอยู่ ไปจ้าไปหลุนน้ำชีวิตเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ มาจ้าดอกแรกแห่งมันของคลิปจ้ะพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาแต่เด็กคือเก่าจ้ะมั้ย มาแต่เด็กกว่าทุเทียเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ฝนฟ้าก็ห้องหึมห่ำหึมห่ำอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกงามๆแข็งๆ สองดอก นี่จ้ะ จ้ะ น้องเขาเคลียร์เลยจ้ะ นี่จ้ะยอดเฮ็ดที่เฮาไต่ ไต่แข่ง ฝนนะจ๊ะเนาะก็ได้เครื่องตาแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปดูน้ำชีเทสเด้อจ้ะเด้อว่าสิมานบ่ ได้เต็มตาบ่จ้ะไปกันเลย นี่จ้ะ อีกจ้ะ พี่น้อง สีงามเลยจ้ะ นี่อีกจ้ะ จ้ะสองดอก อีกดอกนึงจ้ะ นี่จ้า อีกดอกนึง มีสองดอกจ้ะ กล่องก็สิลมจ้ะพี่น้อง สามจ้ะ อีกจ้ะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง จุ่มเดียวพี่น้องเอ้ยบอกลายจ้ะ จ้ะ จ้า ออกแบบสวยเลยจ้ะ นี่ที่อีกจ้ะ จ้ะ จ้า จ้ะ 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 แดงนะ สีสวยๆเลย นี่จ้ะพี่น้อง จ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกจ้ะ จ้า สองดอกจ้ะ สามนะจ้ะนี่ แดงนะจ้ะ ก็ใหญ่จ้า นี่จ้ะ อืมขาเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ น่าเลยจ้ะพี่น้อง
พี่
นี่จ้ะ
เห็นมันเอากล่องมานำเลยเว้ย
นี่จ้ะทางหลังก็มีเด้อเหยียบเลย
เออ
จ้ะ
โอ้ยฝุ่นหน่อยเนี่ย
จะรถแล้วฝ่าแล้วก็ไปเลย
ว่า กับหนึ่งฝาก ร้านสวยสวย
นี่จ้า ดอกสวยๆเลย จ้ะ นี่จ้า <coughs> นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกเนาะ จ้า สวยๆเลยจ้ะ นี่จ้ะอยู่เป็นเป็น ทางรถแล่นนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คนเหลือมากเลยจะสาวพี่น้อง นี่จ้ะ ปวกดอกเดียวจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สามดอกสวยๆ ดอกนี้จ้ะ อืม นี่จ้ะ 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 เห็ดทานจ้ะ ดอกใหญ่ๆนี่จ้ะ อีกดอกนึง นี่จ้ะดอกงาม นี่จ้ะ คนมากจ้ะพี่น้อง จ้ะ ข้างล่างอีกพี่น้อง จ้า คือส่วนคนงางมาหากับอะไรทายพี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะ จ้ะ จ้ะ อืมจ้ะ อุ้มพี่สองดอก สีสันเป็นไงจ้ะงามแฮะ นี่จ้ะ ดอกสวยๆจ้ะ จ้า นี่จ้ะ น้องเห็นว่าจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆแข็งๆเลยจ้ะ อืมจ้ะ อืมจ้ะ สิเต็มตาแล้วจ้ะ อีกดอกนึง จ้าตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะ บ่ได้สรุปอยู่ป่าจ้ะ เพราะว่า power bank ก็พังเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ชาร์จแบต คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดจ้ะ แต่ว่ามันก็ได้เต็มตาอยู่จ้ะได้หลายอยู่ เสียดายเนาะจ้ะเนาะแบตก็เบิด ไปแรกๆก็ฝนตกก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะยอดเห็ดของเฮามานี่ตัวนี้ของชีวิตเห็ดจ้ะนี่ กระตานี่ของแม่เนาะจ้ะเนาะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้าเด้อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ มาลุ้นไปนำกันว่ามื้อใหม่สิพาไปเก็บเห็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเสียงดังแน่ขออภัยจ้ะเพราะว่ามาฮอดบ้าน มื้อนี้ก็เฮ็ดหลายแต่ก็ เกิดปัญหาเนาะจ้ะเนาะ แบตก็เบิด power bank ก็พังจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิแก้ตัวถ่ายให้คลิปให้พี่น้องชมเต็มๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า